จะได้เอาเลยนะ
เอาเป็นผู้บริหาร
ไม่ดีนะ จะได้สำเลยโอเคค่ะ
ค่ะ
ไป
ไป
กล้องอันนี้มันคืออันไหนอ่ะอันนี้เหรอ
นี่ on air มาถึงนี่เอาไปละไลละ
ไล่นะ
เอาไปแล้วเหรอ
บิวกิ้นค่ะ
เอา
ครับ
วันนี้ค่ะ
มางานวันนี้หน่อยครับลูก
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับอีกทีนึงครับ
ชีวิตมีความสุขของบิวกิ้นมัน relate กับ AP ยังไงคะ
ก็จริงๆผมว่าเรื่องการวางความสุขรอบๆตัวนะมันเป็นเรื่อง อะไรที่มันง่ายๆนะครับบางทีเหมือนว่าความสุขมันอาจจะอยู่รอบๆตัวเราซึมอยู่ในชีวิตในแต่ละวันของเรานี่แหละหรือว่าการที่เรา ได้ทำงานที่เรา happy ได้ใช้ชีวิตในแบบได้อยู่ในที่ที่เรา happy อะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าการที่เราได้ออกจากบ้านที่เรารู้สึกว่ามันเป็น safe zone ของเราแล้วทุกวันเราจะได้รู้ว่าเราจะได้กลับมาอยู่ในบ้านที่เป็นเหมือนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แห่งความสุขของเราอะไรเงี้ยผมว่าแค่นี้มันก็เป็นความสุขในแต่ละวันที่มันสำคัญต่อการดำเนินชีวิตของเรา
ผู้จัดพัดถึงเมืองจีนเรียบร้อย <laughs> เป็นไงบ้างกับปรากฏการณ์ที่ชิงเต่า
ดีใจครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่ผมไปเนี่ย ก็ยอมรับตรงๆว่าเราไม่รู้มาก่อนว่า คนจะมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเรารู้ประมาณนึงว่าcapacity ของงานมันเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าคนมาจริงจะเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราไปถึงที่ชิงเต่าจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็พอเจอคนเราก็ ช็อก ไปเลยอะไรเงี้ยเพราะว่า คนเยอะจริงๆแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่เราก่อนจะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ได้ยินเสียงแบบ เรียกชื่อแบบเริ่มแบบมีแบบทีมส่งมาให้ดูเริ่มมีแบบแฟนๆโบกธงป้ายแบบหรือว่าแบบเป็นคนที่เขามารออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่มันเกินความคาดหวังไปเยอะมากๆเลยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราไปถึงเราอยากจะไป perform ไปเจอกับ แฟนๆที่นั่นเรา ไปมอบความสุขให้เขาตรงนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าผมรู้สึกว่า ตัวเราเองกลับได้ประสบการณ์แล้วก็ได้ความสุขครั้งใหญ่กลับมาด้วยที่มันเติมเต็มอะไรเราด้วย
อย่างแฟนๆเขาน่ารักต่อเราขนาดไหนเพราะแบบตอนนี้ก็โควิดก็ซาแล้วแบบเขา enjoy สุดๆเลยไหม
โอ้โหเพราะจริงๆ ผมว่าด้วย อย่างแรกคือจำนวนนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าคนที่มาเยอะมากๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยเยอะจนเราคาดไม่ถึงแล้วมันเกินไปกว่าที่เราแบบเห็นภาพในหัวของเราไว้ก่อนเยอะมากอะไรเงี้ยกับผมว่ามันคือพลังงานของคนที่ผมรู้สึกว่า เวลาที่ผมรู้สึกว่าการ support หรือว่าการสนับสนุนของเขาอ่ะพอใจเขาอยู่ตรงเนี้ยมันถูกแสดงออกผ่านทุกๆทุกๆการกระทำทุกๆคำพูดอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเขาเสียงที่มันออกมาหรือว่า expression ของใบหน้าตอนที่เราขึ้นไปเจอเขาหรือว่าป้ายเป้ยที่คนเขาทำมาหรือโปรเจกต์ที่เขาทำให้อะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ที่ผมรู้สึกว่ามันเข้มข้นแล้วเราก็ดีใจที่ ในชีวิตนึงเรามีโอกาสได้รับสิ่งนี้อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ สิ่งที่ตกใจที่สุดเลยคือ แฟนๆ เขาร้องเพลงภาษาไทยได้
ร้องเพลงได้เออใช่
ร้องเพลงภาษาไทยได้คือแบบ ผมก็เฮ้ยร้องเหมือนคนไทยเลยอะเหมือนเล่นโชว์ที่ไทยเลยอะไรเงี้ยแล้วเสียง คนในสเกลนั้นน่ะมันกระหึ่มมันสะท้อนมันแบบจนผมรู้สึกว่าผมเดินไปซ้ายไปขวามันมีแต่พลังงานที่แบบเติมพลังเราเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยก็เป็นประสบการณ์ที่พิเศษมากแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ผมว่ามันจะแบบ ติดตรึงอยู่ในใจว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้ไปทำงานในพื้นที่ ที่มันเป็นพื้นที่ที่มีพลังงานพิเศษแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราอึ้งมาตอนที่ขอร้องเพลง
อึ้งมากครับอึ้งมากคือตอนแรกตอนนี้เราอยู่ข้างบนเนี่ยเราได้ยินแล้วเราก็ยังรู้สึกว่าเอ้ย มันใช่หรือเปล่าเพราะว่าเราใส่ ear ด้วยนะครับผมก็ต้องถอด ear เช็คว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าชัดที่สุดก็คือตอนท้ายๆตอนที่เราถอด ear สองข้างแล้วเราร้องแบบเราไม่ใส่ ear ครับอันนี้คือได้ยินชัดเลยรวมถึงเวลาที่เรามาดู วิดีโอในโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ยเราก็จะได้ยินเสียงแบบ เสียงร้องก็หึ่มเลยอะไรเงี้ยครับเราก็ดีใจดีใจมากๆครับดีใจมาก
อย่างเขามีชื่อเรียกเราเป็นภาษาจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่าที่เขาแบบมีสัญญาให้เรามีอะไรไหม
จริงๆเขาก็จะมีชื่อจีนที่เขาเรียกอะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่า
อ่า
หมาหมานี่คือแซ่ครับเป็นแซ่เลยครับหมาชุนเยี่ยวอะไรเงี้ยก็จะเป็นชื่อจีนที่เขาจริงๆผมมันไม่รู้มาก่อนเพราะผมรู้แต่ชื่อที่บ้านเป็นจีนแต้จิ๋วอะไรเงี้ยก็จะเรียกจีนแต้จิ๋วแต่ว่าเขาก็เหมือนว่า
อ่าอ่า
เอาภาษาจีนแต้จิ๋วว่าถ้าเป็นภาษาจีนกลางมันจะเป็นชื่อว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าในเป็นความเป็นคำเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
อย่างนี้เราจะมีแผนสักครั้งไหมที่ขึ้นไปจัดคอนเสิร์ตที่นั่นเพื่อตอบแทนความรักที่เขามีกับพวกเรา
โอ้ยจริงๆผมอยากไปทุกที่อยู่แล้วครับหมายถึงว่าทุกที่ ที่มีแฟนๆที่เขาชื่นชมชื่นชอบแล้วก็ให้คุณค่ากับงานเราอะไรเงี้ยเราอยากจะไปเจอเราอยากจะไปขอบคุณเขาอยู่แล้วในทุกๆที่ที่เราสามารถไปได้เนี่ยถ้ามีโอกาสไปแน่นอนครับพี่หนุ่ม
เรารู้สึกยังไงบ้างครับที่เราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยที่แบบว่าคนจีน search หาเราแล้วก็มาตามมาภูเก็ตกันเต็มไปหมด
ของคนไทยไปแล้ว
ก็ดีใจนะผมดีใจเพราะว่าผมรู้สึกว่าหมายถึงว่า มันเป็นการ สื่อสารก้าวข้ามผ่าน cultural barrier หรือว่า language barrier หลายๆอย่างที่สุดท้ายแล้ว มันถูกพิสูจน์ว่า ภาษาทางความรู้สึกหรือว่าภาษาทางดนตรีที่เราพยายามจะสื่อสารออกไปอะไรเงี้ย มันสามารถก้าวข้ามผ่านวัฒนธรรมที่อาจจะมีความแตกต่างหรือว่าภาษาที่อาจจะมีความแตกต่างได้อะไรเงี้ยซึ่งจริงๆผมรู้สึกว่า ในโลกทุกวันนี้เราก็จะเริ่มเห็นมากขึ้นแล้วแหละว่าหมายถึงว่าเรื่องของภาษาในโลกของดนตรีหรือว่าโลกของศิลปินอ่ะมันก็จะเริ่มมีกำแพงที่ต่ำลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
กับอีกเรื่องหนึ่งที่ การประกาศของ Billkin Entertainment กับพีพีกฤษฏ์ Entertainment เรื่องการขายข้อมูลส่วนบุคคล เป็นไงบ้างกับเรื่องนี้พี่กิน
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาอยู่ตลอดเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆเป็นพักๆอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าช่วงนี้พอเราเริ่ม เดินทางไปต่างประเทศบ่อยขึ้น อะไรพวกนี้มันก็จะมีวนเวียนเข้ามามากขึ้นเลยเงี้ยซึ่งจริงๆแล้ว ผมว่า หมายถึงว่าเราทุกคนหรือว่าทีม Billkin Entertainment เองหรือว่าพีพีกฤษฏ์ Entertainment จริงๆเราก็มี มีคุยกันอยู่ตลอดแล้วก็มีนโยบายเดียวกันอยู่ตลอดว่าเราก็ค่อนข้างเหมือนกับว่า concern หรือว่าพยายามจะ จัดการกับสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการลุกล้ำหรือว่าคุกคามสิทธิความเป็นส่วนตัวอยู่ตลอดเลยครับจริงๆเราก็มีการคุยกันอยู่ตลอดอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็มีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อย
ครับแต่เห็นเขาบอกว่าตามเราไปทุกทริป
พี่เบลมาโพสต์
ที่แบบ แบบ
ว่าเอ้ยเจอประสบการณ์ตรงมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไปทุกทริป ทุก flight เลยเหรออะไรเงี้ย
ๆครับ ใช่ครับก็จะมีบ้างมีมาเรื่อยๆครับใช่
อย่างเรามี panic หรือว่าแบบ กดดัน
กังวลอะไรไหมอะไรเงี้ย
กังวลไหมว่าแบบ
ผมว่ามันก็จะมีบ้างนะครับหมายถึงว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์อะไรเงี้ยต่อถึงเราจะเป็นบุคคลสาธารณะอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาที่เรารู้สึกว่า
ครับ
เราไม่สามารถเป็นบุคคลสาธารณะตลอดเวลาหมายถึงว่าแม้กระทั่งช่วงเวลาที่เราไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาทำงานอะไรเงี้ยเวลาที่เราเจอคนที่มาโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวเรากำลังแบบ ปล่อยตัวสบายๆโดยที่ไม่ได้คิดว่าเราแบบกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่
มีการจับทำ
อยู่กับสาธารณะอะไรเงี้ยผมว่าพอเราเจอบางครั้งเราก็มีแอบเซ็งบ้างหรือว่าเราก็มีตกใจบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหมายถึงว่าบางครั้ง
อ่าอ่า
เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแอบถ่ายหรือว่าจะอะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาจะเอาข้อมูลไปทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยอะไรมันเป็นความกังวลมากกว่าความไม่สบายใจอะไรเงี้ย
แต่มันณตอนนั้นมันมีความรู้สึกมาที่แบบเอ้ยเราโดนแอบถ่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันจะมีตลอดไหมเวลาที่เราทำอะไรก็ตามใช่ไหม
จริงๆใจจริงก็คิดว่าโดนแน่ จริงๆใจจริงไม่ได้คิดว่าจะโดนหรือเปล่าจริงๆคิดว่าโดนแน่ครับ
เออ
ใช่ครับ
เราจะเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเองมากขึ้นไหมคะ
ก็จริงๆผมว่ามันก็เป็นพอเรา จริงๆตั้งแต่ตอนแรกเราก็มีทางทีมทุกคนก็มี concern แล้วก็จริงๆผมว่ามันเป็น culture ที่ทุกคนแบบ รับรู้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรประมาณนี้อยู่ใน culture ของศิลปิน แบบที่เราที่แบบใกล้เคียงอะไรเงี้ยครับแต่หมายถึงว่า พอเราได้เห็นบทเรียนกับตัวอะไรเงี้ยผมว่าเราก็จะมีประสบการณ์ที่ชัดเจนขึ้นแล้วก็จะมี วิธีการจัดการที่ถูกพัฒนาไปตามประสบการณ์ที่เราเจอแล้วก็พยายามจะจัดการให้มันมากขึ้นจริงๆหลังๆนี้ไปสนามบินเราก็จะพยายามแบบ หา บริการอะไรเงี้ยหรือว่าบางมาตรการที่บางครั้งเราอาจจะแบบโอเคไม่ได้ซีเรียสมากว่า
ครับ
ในช่วงเวลาส่วนตัวเราปล่อยแบบผมอาจจะเดินไปเข้าห้องน้ำคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยผมไม่เป็นไรอะไรเงี้ยเพราะแบบผมก็ไม่ได้อยากให้ทุกคนแบบทำงานแต่เวลาตอนนี้มันก็อาจจะต้องมีการจัดการเพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นเพิ่มการดูแลมากขึ้นอะไรเงี้ยหรือว่าการจัดการเรื่องการเดินทางอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับ
แล้ว
จากประกาศที่ออกไปคาดว่าจะได้รับความร่วมมือจากเขาไหมฮะ
ก็จริงๆผมว่า น่าจะได้รับความร่วมมือมากขึ้นนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมว่าส่วนใหญ่แล้ว ทุกๆคน ส่วนใหญ่เป็นคนที่หวังดีอะไรเงี้ยหมายถึงว่าผมว่ามันก็จะมีกลุ่มคนที่เขา อาจจะหลงลืมบางประเด็นไปแล้วก็หมายถึงว่าพอเขาได้เข้าใจในประเด็นนั้นน่ะเขาก็ยินดีแล้วก็พร้อมที่จะ แก้ไขในสิ่งที่เขาเข้าใจผิดไปอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะดีขึ้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็อาจจะยังมีอยู่มันก็ต้องค่อยๆหาวิธีการจัดการกับ
อ่า
สถานการณ์หลายๆรูปแบบไป
สุดท้ายแล้วเราอยากจะบอกอะไรกับ
เออ
เราอยากจะบอกอะไรกับเขาไหมสมมติแบบเอออย่าตามกันเลยหรือแบบ
เรามาตีกันตามงานดีกว่า
ก็จริงๆผมก็รู้สึกว่า จริงๆผมก็รู้สึกว่าผมไม่รู้ว่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยเข้าไปคุยหรือว่าไม่เคยอะไรเงี้ยผมไม่รู้จุดประสงค์หรือไม่รู้อะไรนะแต่หมายถึงว่าผมก็เชื่อว่าเขาจะมีจุดประสงค์ที่ดีนะผมก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว ก็ขอบก็อยากให้เหมือนว่าทุกคน concern เรื่องของสิทธิความเป็นส่วนตัวมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะผมรู้สึกว่าหมายว่าเราทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ยเราทุกคนก็ควรจะมีพื้นที่ส่วนตัวมีสิทธิ์ความเป็นส่วนตัวของตัวเองที่เป็นเหมือน ช่วงเวลาปลอดภัยหรือว่าช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะ อยู่คนเดียวไม่ได้อยากจะแบบ ไปยุ่งเกี่ยวกับใครในช่วงเวลาไหนๆอะไรเงี้ยผมว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกช่วงเวลาของชีวิตตัวเองว่าช่วงเวลาไหนอยากจะให้มันเป็นยังไงนะมันเป็นสิทธิ์ของทุกคนอะไรเงี้ยหมายถึงว่า ก็อยากให้ทุกคนเหมือนว่าเห็นใจแล้วกันขอความเห็นใจแล้วกันเนาะหมายถึงว่าเผื่อไปถึงแบบผมว่าคนอื่นๆด้วยนะที่อาจจะเจอเหตุการณ์ในรูปแบบคล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับ
มาถึงซิงเกิลสุดท้ายใน EP อัลบั้มครับการเดินทางที่สวยงาม
ครับผม ฮะ
เป็นไงบ้างพี่กิ้งสุดท้ายก็มาถึง
เออ
ซิงเกิลสุดท้ายของ
ก็ดีใจดีใจครับเพราะมันก็จริงๆแล้วเมื่อวานนี้เป็นครบรอบ1 ปี Billkin Entertainment พอดีครับ
เออ
ใช่
ถือเป็นงานฉลอง
ก็ตั้งแต่ เปิดโซเชียลมีเดียปุ๊บนี่1 ปีนะครับเดินทางมาถึง5เพลงนะครับผมก็ดีใจนะเพราะว่าจริงๆแล้วถ้ามองย้อนไป1 ปีผมว่ามันเป็นวันที่เราแบบ เราไม่รู้อะไรเลยว่าทำเองแล้วจะเป็นยังไงเปิดบริษัทแล้วจะเป็นยังไงจะทำเพลงแบบไหนจะใครชอบจะไม่ชอบการวางระบบทุกอย่างมันเริ่มจากศูนย์หมดในระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเลยครับก็ดีใจที่วันนี้เราสามารถยังอยู่รอดมาถึงเพลงที่5ยังไม่เจ๊งไปซะก่อน ยังมีคนฟังอยู่ยังมีคนแบบให้คุณค่ากับงานเราอยู่ดีใจแล้วขอบคุณทุกคนมากกว่าอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วที่เราเดินทางมาได้ที่เราสามารถปล่อยเพลงออกมาเรื่อยๆได้อะไรเงี้ยผมว่ารวมถึงพีพีด้วยนะเป็นเพราะว่า ทุกๆคนให้คุณค่ากับมันทุกๆคน support แล้วก็ทุกๆคน ยังคอยติดตามแล้วก็สนับสนุนงานของเราอยู่อะไรเงี้ยก็เป็นให้เครดิตกับทุกคนมากกว่าว่างานมันดำเนินมาเรื่อยๆแล้วมันพัฒนาต่อได้เพราะว่ามีคนให้คุณค่ากับมัน
สุดท้ายมันผ่านกับการพิสูจน์ว่าเราก็คือนักร้องท่านหนึ่งจากที่ก่อนหน้านี้ทุกคนอาจจะบอกว่าเป็นแค่ดารามาร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือเป็นศิลปินแล้วไงเออ
เป็นนักร้องเต็มตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่บทพิสูจน์ที่ผ่านมา
ครับ ก็ดีใจครับดีใจเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น attitude ที่จริงๆแล้วตั้งแต่สมัยที่เราอยู่ที่นาดาวมิวสิกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ที่เราคุยกับพี่ยงอะไรเงี้ยเราก็คุยกันตั้งแต่แรกว่าโอเคถ้าเราจะเริ่มมาจับงานตรงนี้จริงจังออกซิงเกิลเนี่ยเราต้องทำให้คนรู้สึกว่าเราเป็นศิลปินให้ได้เพราะว่าเรา extract ความเป็นตัวตนของเราผ่านเล่ามันผ่านเพลง ทั้งในทุกๆองค์ประกอบที่มันเป็นตัวตนของเราอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่ตั้งแต่วันนั้น ผ่านการเดินทางเลยมามากมายแล้วมาถึงวันนี้แล้ว ถ้าทุกคนคิดแบบนั้นผมก็ดีใจแล้วผมว่าหมายถึงว่าพี่ๆทุกคนรวมถึงทีมงานทุกคนที่ร่วมเดินทางทำงานกันมาตลอดทาง 1 ปีของ Billkin Entertainment รวมถึงก่อนหน้านั้นอีกอะไรเงี้ยทุกคนก็น่าจะดีใจกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคน ที่ให้คุณค่าจนมันเป็นแบบนี้
กับ MV เพลงนี้ไปขอพี่เบงค์มาอย่างไงนางเอก
อะไรนะฮะ
MV เพลงนี้ไปพูดกับพี่เบงค์ว่ายังไง
เฮ้ยผมไม่ขอเลยครับผมติดต่อพี่พิมพ์เลย
นี่ เออ
เราเล่น <laughs> ก็จริงๆก็ รู้จักมักจีกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยกับทั้งพี่
เออ
หรือพี่แบงค์แล้วก็พี่พิมถาอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆก็เจอพี่แบงค์นี่ก็สนิทกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยเจอกันแต่ว่าช่วงหลังอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันอะไรเงี้ยแต่ว่า นานๆเวลามีโอกาสเจอกันก็จะเหมือนเดิมพี่แบงค์เขาก็จะน่ารักเหมือนเดิมอะไรเงี้ยส่วนพี่พิมถาก็เริ่มจะได้มาเจอ เพิ่งจะได้เคยเจอตอนที่เขาเหมือนกับว่า
คืออะไร
ก็เลยได้เจอ
เออ
เขาก็เลยเพราะว่าเราก็รู้จักพี่แบงค์อยู่แล้วแล้วก็ไม่มีอะไรก็เลยเหมือนว่าติดต่องานไปเขาก็เหมือนกับพี่แบงค์ก็บอกเอ้ย support ให้พี่พิมถามาเพราะพี่พิมถาเขาเหมือนกับว่าในช่วงแรกๆเขาก็จะมีเหมือนกับว่าเขายังไม่มั่นใจใน part ของการแสดงของเขาอะไรเงี้ยครับแต่เหมือนว่าพี่แบงค์ก็คอย
การแสดง
support พี่พิมถาด้วยแล้วก็เหมือนกับว่าผมก็เลยเหมือนกับว่า จัดเวิร์กช็อปด้วยกับพี่พิมถาแล้วก็ให้ครูสอน acting มาทำเวิร์กช็อปให้อะไรเงี้ยจะได้เหมือนกับว่าสร้างความสบายใจอะไรเงี้ย
แต่ moment ออกมาน่ารักมากเลยนะ
ใช่
ภาพสวยงามมาก MV อะไรเงี้ย
โอ้ขอบคุณมากครับ
เพียงใช้เวลาถ่ายทำยากกว่าจะเป็น MV กว่าจะได้ภาพออก็มาขนาดนั้น
ก พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกครับวันเดียวพระอาทิตย์ขึ้นก็อาจจะแบบ ก่อน6 โมงนิดหน่อยแล้วก็พอ6 โมงเย็นพระอาทิตย์ตกก็เลิกกอง
หลังจาก MV ออกไปพี่แบงค์ว่าไงบ้างคะเพราะว่ามัน
แต่พอ
พี่แบงค์เขาก็บอกว่าไอ้กิน อย่างนี้ใน reaction นะไอ้กินอย่าง
เสียงแบบนี้เหรอ
มีเข้า
นี้
แล้วแววตาเขาแบบไหน
มาแซวบ้างไหมคะพี่บิวกิ้นพี่แบงค์มีเข้ามาแซวบ้างไหมคะ
อะไรนะ เขาก็จะแซวผ่านวิดีโอ reaction ของช่องเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบสมมติใน MV มีท่าไหนเขาก็จะแบบทำตาม cover ตามอะไรเงี้ยครับ
โอเคนะ
ไอ้เกมมันนึงอยากสมมติว่าหมดจากอัลบั้มนี้เราจะพักก่อนไหมหรือว่าจะลุยต่อเลย
เออถือว่าจะต่อ
ก็จริงๆจะมีเบรกไปถ่ายภาพยนตร์ครับผม
สอง อ่า
ใช่จากที่เหมือนว่าประกาศ line up ไปเมื่อเดือน2 เดือนที่ผ่านมาก็จะเบรกปิดอัลบั้มปิด EP แล้วก็ไปถ่ายหนังก็คิดว่าพอถ่ายจบ ก็น่าจะกลับขึ้นมาเปิดอัลบั้มใหม่
อ่า โอเค คร
โอเคขอบคุณครั
บ
ขอบคุณครับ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 
บ
พอแล้วแค่นี้ก็ได้
เออพอแล้ว
เรารักน้องจะตาย
นี่ได้อยู่
โอ้
เป็นนิดเดียวค่ะสุดยอด
เป็น มือ
เก่งมาก
อ่ะ
นอกจากมือชมแล้วก็มือ
เออ
อ่ะรอรอรอ
กินกล้องพี่ออฟนี่เร็วลูกหนึ่งสองหวานเจี๊ยบ อ่ะคุณหนุ่มถ่ายปะเนี่ย
จริง พี่เก้นขา นี่ขยับตัวนี้โอเคจากกันประมาณนั้นครับหนึ่ง
ได้ครับ
อ่ะ
พี่เก้นอีกทีครับลูกหนึ่งสองสาม
ได้ได้เลยลูก บิวกิ้นกล้องแฟนพี่ต่อ
โอเคได้แล้วลูก
ได้ครับ แฟนพี่เหรอเนี่ย ยังเรียนอยู่เลย
ร้ายมากร้ายมากพี่ออฟ
อยาก กูยอมมึงแล้วเนี่ย
พี่ออฟนี่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดาอย่าไป
จริง พี่ออฟแรงมากกิน
ยังเรียนอยู่เลย
เอาอยู่นั่นเหรอ เอาต้องไปขนาดนั้น พี่กินตรงนี้ทีหนึ่งนะตรงนี้ทีหนึ่งเนี่ย
อะไรนะฮะ
อีกทีนึงอีก กินไล่ไปเลยก็ได้ลูก
เอาเนี่ยแฟนหนูเอ้ย
พี่เรียกเหมือนหมาเลย
อะไรนะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะ
เจอกัน